เอาตะเกียบแทนมาเลย
เออพี่โทรตามแล้วอ่ะ กลับแล้วบ๊ายบาย
เฮียเต้เจอแล้วตุ๊บจะอ้วกเลย
อร่อยไหมแรง อร่อยไหมจ๊ะ
วิดีโอเหรอ ไม่เมายังไม่เมา
ออกสื่อนะ ออกสื่อนะ
ไอ้นี่น้ำเปล่าป่ะเนี่ย
มีแฟนกัน ไม่รู้อ่ะ
มันเหลืองๆอ่ะเอาแก้วเปล่าดีกว่า
มันกลิ่นมันใช่เหรอ อาหารกินอะไรกันเนี่ย ไม่พร้อมยัง Are you ready? แอะน่ะ เปลี่ยนวงเปลี่ยนวง
รู้มากเลยว่าอำเมา
เฮ้ยจีบกันหน่อยสองคนนี้
อำมาพรก็เมาครับ
สุดๆอ่ะ
มันเป็นวิดีโอเจ๊
นี่ถ่ายวิดีโอเหรอ
วิดีโอ
ไอ้แจงก็เมาอีกคนครับ
แจงกินเหรอ
บ้า เราจิบเว้ยเราจิบ
รอแจงกินอยู่นะเนี่ย
เราจิบนะฮะเราไม่ได้กิน ถ่ายให้ใครอ่ะ
ยามยมยุ
ถ่ายให้ใครอ่ะ
ไม้
ถ่ายให้ใครอ่ะ มาดิขอถามหน่อยทำไมไม้ต้องไปอ่ะ ทำไมไม้ต้องไปอ่ะ
ไม่อยากอยู่ลำลูกกา
ฮะ
ไม่ไปลำลูกกา
เหรอลำลูกกาอะไรอ่ะ LA ทำไมต้องไปอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เมา มาไปร้านไหนอ่ะร้านกระบังใช่ไหม รักนะ เอาไหมเราจะเล่นมุกนี้
ไปกระติ้ว
เราจะเล่นมุกนี้หันมาหันมาเร็วๆหันมา
ถามนี่กูไม่กินเหล้านะ
เฮ้ยอาจจะไม่ได้กินเว้ย
หันมาจะเล่น
อ๋อ
ไม่ไปร้านไหนอ่ะ ร้านกระบังใช่ไหม
แต่ มึงไม่หา พาวันเหยียดเอาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ไม่ห้าทุกสถานการณ์
ไม่
พูดมีอะไรจะพูดถึงไหม
ระวังระวังไป LA แล้วเปิดตู้เสื้อผ้าออกมาเจอกวางนะ เดี๋ยวแวะมากินหมูกระทะด้วยนะ เฮ้ยถ้ามากินชบาเหมือนเดิมนะเว้ย
ที่ต่างประเทศ
ถ้ามากินชบาเหมือนเดิมนะ
มาเลย
มาต่างประเทศอ่ะเอาลอแกนมาฝากด้วยนะ
พาไปถึงบ้าน อะไรนะ
ลอแกนลอแกน
คืออะไรวะ
ลอแกนพระเอก
อะไรวะ
4-6
อ๋อ
เอาลอแกนมาฝากด้วยนะ
แหม
เอ๊ะเบอร์สี่คือใครวะ
แอนไปถ่ายรูปผู้บริหารใหม่ 3 คนด้วยนะ
แกนซุปเปอร์โฟ
โอเค น่าเจ๋มากเลย นาเทียมมาก โอ้ยมันไปแล้วเป็นไปกู
ดูหน้าครับ รู้ได้เลยว่าเมา
พ่อไม่ได้ไปตักสิน
ไปนิดหน่อย โดนมอมนิดหน่อย
ฮัลโหล แป๊บนึง เซ็กซี่มอส
แล้วมดอีกหนึ่ง
มาโดนไปหนึ่งดอก เฮ้ยมาดูที่บ้านกูมี ไม่สวยไม่สวยแอปก่อน
มากมาก
มาดูที่บ้านกูดูดีอยู่ดีอะ
เป็นไรวะโอบามา หน้าซีดหน้าเสียว
โอ้ไกลไปแล้ว
โซโอ้ยได้ชัด ชัดเจน คนนี้ชัดเจน
เฮ้ยไม่ถ่ายเต้มั้งเหรอ แนนนั่งไปก่อนแหละ
ไม่นั่งไม่นั่ง
เอ้รู้สึก ไอกระทะนี้จะเป็นกระทะที่กินเยอะมากที่สุด
โอ้ยเยอะมากนี้นะมันกินเยอะมาก
เฮ้ยกูว่ากูกินเยอะมากกว่าแล้วไหมแม่งเดินเลย
ไม่อร่อยเลยอ่ะไม่อร่อยเลยอ่ะ
จริงอ่ะใช่ไม่อร่อย
โอ้ดูสภาพแม่อร่อย
นี่ค่ะไม่อร่อยครับอ้ามอ้าม
กินไงเนี่ยกินไงเนี่ยไม่อร่อยเลย
อ้ามอ้าม
มันยาบ้าหรือเปล่า
เขาไม่ได้กินเขาเรียกว่ายัดนะ
ยัดขา
ใครทำไมวะเฮ้ยใครกำลังจะเอาเข้าปากมั่ง
กินหรือมึงสว่าปามกันวะเนี่ย
มีใครเอาเข้าปากมั่งเนี่ย เอาเข้าปาก
โอ้ดูท่า
เอาไป นี่ยังกินอย่างงี้ถ่ายอยู่ไหนวะ
แก้ว
เนี่ย
เฮ้ยดูหมดแก้ว
เอาเข้าดิเข้า
เข้าปากแล้ว
ข้างแก้มข้างแก้ม
เฮ้ยดูเว้ยหมดแก้วไกลขนาดนี้
อ่ะหนึ่งสองสาม อีกไม่เหมือนโอ้ยเดี๋ยวกินเองเลย กินอะไรวะ อี แมว
เมื่อกี้แม่งเริ่มมึนแล้ว
เอาจริงเหรอ ก็ไม่เหมือนขนาดนั้นเลย
กินมึงมาแล้วนะ
เอาใครออกใครออก
ฮะ
เฮ้ยกินแค่นี้มาแล้ว
เนมช่างกล้า สักแก่ โอ้ยครับดูครับแล้วหัวจะเท้า อ๋อ ดู แวว แววแววแวว เฮ้ยอย่าเตะสิ ลูกเอาบอกมาปะ
แลนแทน ยายสวย
เฮ้ยแนนเมื่อกี้แนนได้ถ่ายวิดีโอปะเนี่ย เต็มเต็มเนม อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไว้เสร็จ
เดี๋ยวโดนปรับเขาบอก
ไม่เดี๋ยวไปดูอะไรให้ดูนะ
เขาบอกว่าโดนปรับหลายเท่า
อะไรจ๊ะ มีรูปเนมด้วย เนมกินอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูหาดูเอง ช่างกล้าไงรูปนี้ช่างกล้า
เออเชลซีโดนยำเว้ย
ฮะ
อะไร
เดี๋ยวค่อยไปถาม ช่างกล้า
เฮ้ยเชลซีโดนยำเว้ย เฮ้ยภาพเก่าๆอย่าไปดูภาพ
โอ้ รับ
โอ้ โอ้ยเชลซีโดนยำเว้ย
รับจาน
เม็ดแล้วเว้ย
หนึ่งสอง
โอ้ยเชลซีโดนยำ
สาม
แสบจริงๆอาร์เซนอลแสบจริงๆ แสบจริงอาร์เซนอล
ปังโอ้ยโดนยิงไปแล้ว3 เม็ด ใจก้อย
เยอะ ไม่ได้อ่ะ ตาย แล้วไปวันไหนอ่ะ ไม่ได้ไม่
4 เมตรนะ4
ทำไมไม่แต่เชลซีวะไม่เข้าใจว่ะ
4 เมตรไปโดน
ทำไมมีแต่เชลซีไม่เข้าใจ
อย่าเล่นสิ เมาเฮ้ย
ถ่ายเยอะแล้วนะถ่ายเยอะแล้วนะ
เขาคือใครอะคนเนี้ย
แนน
บอกมือหน่อย เฮ้ยไม่ใช่ภาพไม่ใช่ภาพนิ่งนะ เอ้ยหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เฮ้ย แนนถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูป
วิดีโอ ไม่ได้ถ่ายรูปนิ่ง
โยกยิ้มหน่อยโยก
เหนื่อยไหมล่ะมึงอยากรู้เรื่องอะไรแล้วมึงก็ต้องรู้ให้ได้อะมึงก็เป็น มีคนบอกไง แม่เกดโอ้ยจำไม่ได้ไม่ตรง อยาก เร็วๆดิให้เล่าเรื่องกู เขาอยากคุยกับมึงเออ
อ้วนทำก้อนก้อนปั้นน่ะทำก้อนก้อนปั้น
คุยกับเฮียอะไรกับกูไม่รู้มันพูดแค่นี้มึงมามึงร้อยอยู่ไหน
ครีมยังอยู่ ไม่เป็นไรครีมยังอยู่ครีมเหลือ เฮ้ยใครกินต้มตำอ่ะ
ฮัลโหล
เย้ เฮ้ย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 กินให้หมดนะเว้ยถ้าไม่หมดปรับ30นะเว้ย35เฮ้ยฟังดิ ฟัง บอก มาเลยดิกินให้หมดนะ
เฮ้ยกินให้หมดนะเว้ยกินไม่หมดปรับ40เลยนะร้านปรับ3กูปรับ4
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อค้าคนกลางรู้จักไหม
มาคนกลางเอาละเอาซะกูจนเลย
ไม่ชอบหันหนีอ่ะ
ก็มันไม่สวยอ่ะ
แน่ใจ ไม้กลับยัง
รีบกลับเหรอ
2 ทุ่มแล้ว
แล้วจะเอากล้องมาจ่อทำไมอ่ะ
อยาก พอยัง
พอแล้วพอแล้ว ลุงกินไม่หมดลุงจะห่อให้